อ่ะเก้าพีพีพูดถึงงานวันนี้หน่อยครับ
งานวันนี้ก็เป็นงาน Lacoste Summer Pack นะครับผมก็จะเห็นเราแบบแต่งตัวแบบน่ารักสดใสมากๆครับ
อืม อืมอืมพี่
ค่ะ
พี่ค่ะ
วันนี้ก็งาน Lacoste ก็จะมีความคลึกครื้นสดชื่นตามชื่อคอลเลกชันเลยค่ะก็คือเป็น
อืม
summer ก็จะมีเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใสเหมาะกับอากาศประเทศไทยตอนนี้มาก
เออ
รีวิวลุควันนี้หน่อยเป็นยังไงครับของเราสำหรับ
ก็ของผมเป็นแบบว่า
เก้า
หมูยืนให้ดูเลย
ไปตีเทนนิสชิลๆฮะ
อ่า
ในวันที่อากาศกำลังดี
สปอร์ตหน่อย
ใช่ฮะ
พี่พี่ล่ะคะ
อ่า เขาไปตีเทนนิสแล้ว
เรา
วันนี้หนูไปเชียร์เทนนิสละกันหนูก็จะไปนั่งเชียร์อยู่ค่ะเชียร์ลีดเดอร์ได้เหมือนกันเพราะว่ามาในแบบแนว
อ่า เออ
polo dress แล้วก็คือ
สัก 3-4
อ่า
สามารถ สามสี่
<laughs> ซึ่งก็มีหลายแนวให้ช็อปมากเลยใช่ไหมคะ
มีหลากหลายมากเลยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หมวกรองเท้าหรือว่ากระเป๋า
กระเป๋า
อืมจริงๆเราสองคนมองไว้หลายคอลเลคชันไหมครับวันนี้
ใช่ โอ้ยมองไว้หลายชิ้นอยู่
ก็เล็งไว้เยอะมากๆฮะ
เออ
ค่ะ
กะจะขอผู้จัด
<laughs> พี่พีชอบในลุควันนี้ไหมครับสำหรับเรา
ชอบมากค่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ
อืม
casual fashion ก็คือเป็นเหมือนเป็นเดรสที่เราสามารถแบบใส่ในวันสบายๆได้
อืม อืม
แต่ก็มีความแฟร์ๆนิดนึง
เออชอบลุคเราแล้วชอบลุคคุณเก้าไหม
ชอบค่ะ
เออั
น่าร กใส่แล้วก็ดูน่ารัก
อาเก้า
ครับผม
ชอบลุคคุณพีพีไหมครับวันนี้
ชอบฮะน่ารักสดใสมากๆจากที่สดใสอยู่แล้วก็สดใสขึ้นไปอีก
เออ
โอ้โหขอบคุณค่
ครับ
ส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาชมคอลเลกชันต่างๆของ
ะ
Lacoste ยังไงบ้างครับคุณฝากหน่อยอืม
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาช็อปกันที่ Lacoste เยอะๆนะคะ เพราะว่ามีเสื้อผ้าหลากหลายให้เลือกมากมายเลย มีทุกเพศทุกวัยมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเพศชายเพศหญิง หรือว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถ mix and match ได้หมดเลยค่ะ
เอ อเก้าฝากหนุ่มๆหน่อยครับ
อืม
ก็ฝากหนุ่มๆที่แวะมาเดินเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะก็ถ้า
อืม
เดินมาแล้วเห็นบูธของเราเนี่ยก็สามารถเข้ามาที่หน้าร้านของเราได้เพราะว่าตอนนี้ที่หน้าร้านของเราเนี่ยมีสินค้าหลากหลายที่น่าสนใจมากๆก็อยากจะฝากหนุ่มๆเข้ามาแบบเข้ามาเลือกซื้อได้ฮะอาจจะไปซื้อเป็นของฝากหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
อ่า
โอเค
ขยับลงมาเดี๋ยวแป๊บนึงขยับลงมานิดนึง
ให้เอาไว้เลย
โอเคครับ
ครับผม จระเข้จะกัด
เออ
กระแสมาแบบว่าฉ่ำๆมากเป็นไงบ้างก้าวกับการเนี่ยออกงานอีเวนต์แบบโอ้โหรัวๆเลย
มัน ที่อย่างที่บอกไปหลายๆครั้งนะมันแบบรู้สึกว่าเกินคาดมากๆเพราะว่าตอนที่เราทำงานกันเนี่ยเราไม่เคยคิดถึงแบบเรื่องพวกนี้เลยเราก็แบบตั้งใจทำงานกันแบบเต็มที่มากๆพอกระแสมันมาเป็นแบบนี้เราก็แบบรู้สึกว่าเกินคาดแล้วก็
อืม อืม
เกินความคิดของเรามากๆครับ
อืม
อืม
อย่างเมื่อวานนี้เราก็มีชื่อ
อืม
ชื่อติดเข้าชิง
เข้าร่วมชิง
อ่า
รางวัลคู่จิ้น
ขนาดคือละครยังไม่ได้ on เลย
<laughs>
มีชื่อเข้าชิงแล้ว
ก็เรียกว่าอย่างที่บอกเลยค่ะ เกินความคาดหมายมากว่าโหจริงๆ
อืม
อยากจะต้องขอบคุณแฟนๆ ทุกคนมากกว่าที่เห็นความน่ารักของเราสองคน แล้วก็ทำให้เราทั้งสองคนได้มีชื่อติดเข้าไปเข้าชิงค่ะ
อืม ส่วนตัวเราสองคนเซอร์ไพรส์ไหมอยู่ๆเฮ้ยชื่อเข้าชิงเลยกับอีกหลายๆคู่เขาก็แบบว่าไม่ธรรมดาเหมือน
โห
เซอร์ไพรส์มากๆนะเซอร์ไพรส์อันนี้พูดเล่นๆนะเมื่อวานนี้นั่งตัวเกร็งเลย
อืม อืม
แบบว่าคุยกันแบบ พี่
เราปะวะ
สมมุตินะแบบว่าสมมุติว่าถ้า
สมมติถ้าเป็นเรา
มันแบบว่า
ได้
มันได้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
พี่จะพูดอะไรอ่ะพี่ไม่รู้จะพูดอะไรตอนนี้พี่คิดอะไรไม่ออกจริงเขินพี่
เออ
แต่ก็แค่คิดกันเล่นๆครับอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เราจะตั้งรับกับกระแสที่จะต้องเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันยังไงครับ
ไม่ก็แค่แบบว่ารู้สึกว่าขอบคุณแล้วก็อยากจะขอบคุณแล้วก็ตั้งใจทำงานของตัวเองก็ร่วมกันทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดแค่นั้น
เราคิดว่าอะไรที่ทำให้คนรู้สึกแบบอินและฟินกับคู่เราขนาดนี้คะ
อืม สำหรับหนูหนูรู้สึกว่า พี่ก้าวเขาไม่ได้หล่อแค่ที่หน้าค่ะเขาหล่อที่ใจด้วย
เออหล่อที่ใจ ว้าว
อะไรยังไงใจลอยยังไง
ยังไงครับ
ใจลอยยังไงใจลอยยังไงรีวิว
อยากจะเอาหัวมุดจระเข้
ใจหล่อยังไง
ใจลอยยังไงรีวิวสิ
อ๋อเขาเป็นคน <laughs> เขาเป็นคนมีน้ำใจค่ะเป็นคนน่ารักเป็นคน
อ่า
อ่ะแล้ว
นิสัยดี
พี่ยิ้มอะไรกันอ่ะ
อ่ะ
เหมือนไม่เชื่อที่น้องพูด
เออ
แล้วก้าวล่ะคะเราคิดว่า
การล่ะครับ
moment ไหนของเราถึงได้แบบ ถูกอกถูกใจคนเยอะขนาดนี้
ผมคงคิดว่าที่พี่ๆน้องๆแฟนคลับเขาคงถูกใจเป็นเพราะว่าแบบ ผมกับน้องเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างมีบุคลิกที่แบบ
อืม
คนละขั้วกันจริงๆแล้วแบบว่าน้องเป็นน้องพีพีเนี่ยเป็นคนที่แบบมีธรรมชาติในตัวเองค่อนข้างสูงมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงพอแบบมาอยู่ร่วมกับผมเนี่ยมันแบบว่าเหมือนมีดึงอะไรบางอย่างในตัวผมออกมาทำให้แบบว่าแฟนๆเขาแบบชอบอะไรอย่างเงี้ย
แต่ skinship คู่เราทำให้คุณหลายคนอยากให้เป็นคู่จริงแล้วนะ
ก็
ยังไง
เฮ้ยไปไม่ถูก
รอ
หลายคนเอา
เลยนะคุณเก้า
อยาก
ฮะ
เนี่ยฉัน
ให้จระเข้ พาไปแล้วกันครับ
นี่เขินเบอร์หนึ่งมาแล้วนะ
นี่แก้เขินนะเนี่ย
เออ จริงๆพอเขาคิดกันอย่างนี้ความรู้สึกเราเป็นยังไงสองคนแบบ
อืมคนเขาเชียร์กันหนักอย่างเงี้ยคุณ
มีโอกาสได้คุยกันไหมคนเขาเชียร์กันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขินแหละครับก็ทำตัวไม่ถูกฮะ
อืม อืม
ค่ะ
แล้วพี่พีล่ะคะ
เคยเหมือนกันค่ะแต่ก็ดีใจที่แฟนๆชื่นชอบเราทั้งสองคนเวลาอยู่ด้วยกันก็อยากจะวอนผู้ใหญ่ทุกท่านให้เราได้อยู่ด้วยกันตลอดไปได้ทำงานร่วมกันไปเรื่อยๆค่ะ
เดี๋ยวก่อนอยู่ด้วยกัน
เวลาเขินมันเสียอาการขนาดไหนครับพี่พี
ตลอดไปอยู่ด้วยกันตลอดไปคือยังไงเอ่ย
หมายถึงว่าทำงานร่วมกันไปเรื่อยๆค่ะ
นึกว่าอยู่ด้วยกันตลอดไปแบบอื่น
แต่เหมือนคู่เราเป็นคู่จิ้นชายหญิงที่แบบเงียบหายไปนานแล้วเป็นคู่แรกในรอบหลายๆปีเลยนะที่ขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ดีใจค่ะดีใจก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนจริงๆ
ก็ดีใจนะก็ ขอบคุณมากครับก็
ใช่ค่ะ
ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วกันฮะไม่อยากแบบว่าทำให้หลายๆอย่างมันมากดดันใน
อืม
กดดันหลายๆคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมน้องอวยขนาดนี้จะให้รางวัลอะไรน้องไหมคะก้าวค่ะอวยทั้งความหล่อใจหล่ออย่างเงี้ยคุณ
ก็
เออมีอะไรจะให้หนูไหม
หยิบได้เลยวันนี้หยิบได้เลย
เออ
โอ้
อยากได้อะไร
เป็นป่าเลยเราวันนี้
ใช่พี่พร้อม
พร้อมเปย์เลยเหรอ
ไปขอลูกค้าให้
แล้วเดี๋ยวก่อน
ครับ
วันนี้ตัวเองดูเขินมากจริงๆ
อืม
ก้าวอะดูแบบดูเขินนะเขินอะ
นอนน้อยหรือเปล่าครับแบบว่าเมื่อวานงานดึกด้วย ครับ
จริงๆคือ
นอนน้อยทำให้เขินได้เหรออาการนอนน้อยกับอาการเขินมันไม่เหมือนกันนะ
เออ
อาจจะคนเยอะ
ใช่คนเยอะด้วยเหรอฮะไม่ค่อยได้ออกงานเยอะช่วงนี้
อืมจริงๆสาวในสเปคของเก้าเนี่ยอย่างพีพีแบบเข้าไหมครับคุณ เข้าตรงไหม
จริงๆน้องก็เอาจริงน้องก็เป็นคนที่ตรงค่อนข้างทุกอย่างครับเป็นคนที่
ว้ายเอาละ เอาแล้ว
ขยัน ไม่ต้องบอกก่อนว่าน้องเป็นคนแบบขยัน
อ่า
เก่งอะไรเงี้ยครบมาก
อืม อืม
ครบมากตามที่แบบ
พี่หนุ่มก็
อะไรอ่ะ
ครบมาก
นี่แหละแอคหลุม ครับผมก็ตรงตรงฮะตรง
อ่ะตรง ตรงตรงเกือบทุกอย่างพีพีล่ะคะคุณถึงเวลาของคุณ
ครับ
เร็วเร็ว
แล้วอย่างเก้าเนี่ยคือสเปคของพีพีเปล่า
ตรงค่ะตรงเขาเป็นคนน่ารักค่ะใช
อืม อืมอ่ย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากถ้าอนาคตมันจะเป็นจริง
ให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
เอ อขอบคุณดาราว่า
จริงๆแสดงว่า
แรงเชียร์
มีลุ้นใช่ไหมคะพูดแบบนี้คือมีลุ้นนะพวกพี่ลุ้นแล้วนะ
อืม อืม
พี่ลุ้นแล้วนะเนี่ย
ไม่รู้หรอก
อ่ะ
อะไร
อะไร
ความเงียบ
มัน
ความเงียบคือคำตอบ
มันสนุกกับบรรยากาศงานครับผม เพลงเราก็แบบมันเล้า ตื่นเต้นกับงาน
เวลามีคนจับตาคู่เราค่ะเรา
อืม
มีความเกรงความเขินไหมจะเล่นจะอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกนะว่ามันเกรงก็แบบว่าอยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปแบบตามธรรมชาติมากกว่าเราจะได้แบบไม่กดดันในการทำงานแล้วก็แบบว่างานผลงานคู่ของเราเงี้ยมันก็แบบจะออกมาดีแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างก็มีตัวอย่างพี่ๆหลายคู่เขาก็มี spark ในกองถ่ายกันเยอะแล้วอย่างเงี้ยคู่เรามันก็จะอาจจะมีลุ้นไหมคะคุณ
ก็ให้ผีผลัก
<laughs> อะไรให้ผีผลัก
แล้วแต่ผีจะผลักแล้วกันนะ
ค่ะ
เออพร้อมไม่ผีผลักไหมคะ
คือหนูเป็นสายตามผู้ใหญ่เขาบอกว่าตามผู้ใหญ่ไว้ดีกว่าก็ผู้ใหญ่ว่าไงเราว่างั้นค่ะ
ผู้ใหญ่ที่ว่านี่คือพี่พีพีพี่ก้าวใช่ไหม
โอ้ยผมบ้าผมยังไม่ผู้ใหญ่
เออ
งั้นพวกพี่รอผีผลักนะ
<laughs>
เดี๋ยวแฟนๆจะต้องไปบนผี <laughs> อ่ะข่าวถึงผลงานภาพยนตร์หน่อยครับตอนนี้ถึงไหนแล้วครับอืม
เออภาพยนตร์เป็นไงบ้างหลังจากบวงสรวงไปแล้ว
ตอนนี้ก็เหลืออีกคิวเดียวค่ะแต่ว่า
โอ้ไวเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะไวมากค่ะ
ไวมากครับไวมากเพราะว่า ผมก็เพิ่งถ่ายภาพยนตร์ครั้งแรกก็แบบว่าเรื่องมันดำเนินไวมากอะไรเงี้ยแต่แบบรู้สึกสนุกมากๆอยากให้แฟนๆทุกคนได้เห็นบทบาทของเราในเรื่องนี้เพราะว่าเราได้มีโอกาสได้ลองทำหลาย
อืม อืม อืม
หลายๆอย่างมากๆก็อาจจะเล่าเยอะไม่ได้เดี๋ยวรอชมพร้อมกันอีกเร็วๆนี้ครับผม
อืมด้วยความที่เป็นหนังผี
เออ
ใครเป็นคนกลัวผีวะพี่พีกลัวผีไหมคะ
หนูกลัวผีหนูกลัวมากค่ะ
เออ เออ
แต่ว่า
กลัวผีผลักมาเหรอ
ว้าย เนี่ยคุณกล้า เสียอาการกลัวผีผลักกันเหรอ มีไหมครับเป็นนางผีผีผลักไหมคะในกองอ่ะ
กลัว ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
เดี๋ยวซีนเหลือซีนสุดท้ายไงเดี๋ยวให้ซีนสุดท้ายให้เป็นหน้า
อ่า
<laughs>
ที่ของผีโอเค
โอเคค่ะ
ไปไม่ถูกเลย
<laughs> ค่ะก็เหลือคิวเดียวค่ะ
อันนี้คิดเดียวแล้ว
เหลือคิวเดียวครับ
ใช่เหลืออีก ตอนนี้เลือกรอเรื่อง location อะไรอย่างเงี้ยอยู่อะค่ะใช่
มันมีซีนไหนที่กลัวที่สุดสำหรับเราคือ
กลัวที่สุดเหรอคะ ด้วยความที่พอเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นผี เราจริงๆพอไปถ่ายก็จะไม่ค่อยกลัวมากค่ะแต่ว่าหนูเนี่ยจะต้องมองพี่ที่เขาเล่นเป็นผีแล้วเราก็จะสร้างความกลัวตรงนั้นขึ้นมาเองใช่ค่ะว่าแบบ
อืม อืมที่มันกลัวน้อยลงเพราะมีเขาอยู่ข้างๆเหรอคะ
เออใช่นั่นแหละ
จริงไหมคะ จริงไหมคะตอบมาสิ พี่ไม่กลัวพี่กลัวน้อยลงเพราะ
กลัวไฟครับกลัวไฟครับกลัวไฟฮะ
เออ มันอุ่นใจไหมครับเวลาเขาอยู่ข้างๆไม่กลัว
เพราะว่าเราต้องเล่นกับไฟด้วยอะไรประมาณนี้
หรอก้าวชอบเล่นกับไฟเหรอ
ใช่ใช่ใช่ หมายถึงในเรื่องครับในเรื่อง
แล้วก้าวกลัวไหมผี ในเรื่อง
ผมไม่ค่อยกลัวฮะ
อืม
ใช่ผมไม่ค่อยกลัวเพราะว่าผมก็ฟังเรื่องผีมาตั้งแต่เด็กแต่ตอนเด็กกลัวมากๆเลยพอแบบว่าเราฟังเรื่องผีทุกคืนทุกคืนก่อนนอนอะไรเงี้ยมันก็แบบ
เออ เออ
ไม่กลัวเพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยมีเซนส์ไม่เคยเจออะไรด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า
ไปกันจบ
มันเลยทำให้เรื่องพวกนี้มันรู้สึกว่าแบบ ยังไม่กลัวแล้วกัน
ระหว่างถ่ายทำก็ไม่เจออะไรพิเศษที่แบบเอ้ยรู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะไม่เอ๊ะอะไรเลย
ครับผม <laughs> ยังไม่เจอครับยังไม่เจอ
อืมยังไม่เคยเจอเลยเหรอพีพีก็ไม่เจอใช่ไหม
ยังไม่เจอค่ะ
เออ
แล้วพอมันมีฉากต้องหนีผีกันไหม
<laughs> อืมมีแต่แบบว่า อุ๊ยไม่กล้าพูดเยอะเดี๋ยว spoil ค่ะ
ครับผมเดี๋ยว spoil ฮะ
<laughs> ใช่
อืม
เอาเป็นว่าฝากแล้วกันเพราะว่าใกล้แล้วฮะมาใกล้มากๆแล้วอีกไม่กี่เดือนเองเราก็จะได้รับชมทางภาพลงภาพยนตร์แล้วครับ
อืมเป็นหนังเรื่องแรกของเก้าเลยป่ะ
เป็นหนังเรื่องแรกของผมเลย
อ่าพีพีล่ะคะเป็นเรื่อง
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องแรกเหมือนกันค่ะจริงๆเหมือนคือหนูมีอีกเรื่องหนึ่งที่ติดต่อเข้ามาก่อนแต่ว่าก็ถ่ายพร้อมๆกัน
อืม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แต่เรื่องนู้นไม่ได้คู่กับก้าว
ใช่เรื่องหนูไม่ได้คู่กับพี่ก้าวแต่ว่าเรื่องเนี้ย on air ก่อนเป็นเรื่องแรกค่ะ
อ่าเตรียมคิดชื่อแฟน แฟนดอมของเราหรือยังคะ
เป็นดอมหรือยัง
ชื่อด้อมของเราอะค่ะเออ
ด้อมเราอ่ะเออด้อมเราจะต้องมีชื่อด้อมมาตั้งคิดชื่อหรือยัง
อ๋อ
พีกับก้าวรวมกันจะรวมกันเป็นอะไรดี
แฟนๆตั้งให้หรือยัง
อ๋อมีแฟนๆตั้งอยู่ค่ะ
อ่
ตั้งว่าอะไร
ชื่
า
ตั้งว่าอะไร
อว่าชีวีนค่ะ
ครับชีวีน
ชีวีน
แต่ไม่มีใครวีน
ไม่มีเพราะว่าแฟนๆเราน่ารัก
<laughs>
เราก็น่ารักค่ะ
เออ
แล้วมาจากไหนชีวีนะงง มาจาก
ก็คงมาจากแบบชีวันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อแล้วรวมกันก็เป็น
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเราอยากตั้งเองไหมคะ
อ่า
<laughs> เดี๋ยวไป ให้ ให้แฟนๆตั้งน่ารักแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาเรียกกันว่าชีวีนจะได้แบบไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมาก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ครับ
ขอบคุณค่ะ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 
ขอบคุณมากครับพี่ๆขอบคุณมากครับ
อ่ะ
อ๋อเหรอ
สันหลัง เก่งมาก
ดี
โต๊ะเนาะ
ให้พี่เช็คให้เสร็จก่อน ให้เสร็จก่อนให้ทุกคนให้เสร็จก่อน
ครับพี่หนุ่มเลย
เอาก้า